เจ้าของมากกว่า ก็ถึงมากเนาะ
ครับ
พอเคยเดินบท
ครับ
เรื่องพอเดิน กูสิบอกมึงกูนับแต่มันนี่เป็นต้นไป กูสิเอาเมียน้อยมึงมึงจับ
อุ้ยพ่อเจ้ากระเทิงบนพ่อเจ้าก็เจ้าสู้เนาะ เจ้าเรียนเป็นเจ้าของเจ้าก็เรียนคือเนาะอันนี้เขาก็เจ้าสู้เนาะ
กินเลยค่ะคุณพ่อ
อะไร
แซ่บบ่แม่แซ่บบ่
พ่อเจ้าสู้วะ
เหมือนเมียน เนี่ย ว่าดี
บรรยากาศ ในบ้านค่ะ
ยินได้เห็นอะไรสด
แม่แม่พ่อพ่อกินข้าว
เป็นเหมือนแบบตั้งแต่ไอ้เมื่อกี้ตากแดดแต่ว่าตอนที่นั่งอยู่ตรงนั้น
ขั้นเนื้อขั้นตัวไหม
แต่ก็รู้สึกว่าร้อนกว่าเพื่อน
ปกติน้องบ่ค่อยห่อน ปกติน้องแอนนี่บ่ค่อยห่อน ดื่มได้ค่ะ
พอก็ถือน้ำสิง
เป็นยังไงอยู่27มือบ้างสิว่าเลย ตอนแห้งๆเลยมันน้ำบึง
ถ้ามันเจ็บแม่บอกว่า
ผมบ่มีคนเจ้าสู้เลย แต่ว่าเราเป็นคนแบบ
ครับ
ยางแอลดีลางยาง
เก้าอี้เอาเก้าอี้ให้น้องเลย
เพราะว่าเศร้าอีดีมันให้เราว่า
เอาน้องอาร์ตลุกแล้ว บ่อิ่มแต่ลุกให้เอื้อย
แอร์นั่งเย็นในแอร์นี่แหละ แม่กินเลย
อ๋อ พี่บอย ทำไม
ผุนมีอยู่ข้างผุนมีอยู่
บอยมันไปเขาลุงลุง
นั่นแล้ว
ลุงลุงเป็นไหมมันขวดเหล้าขวด
กินข้าว เจ้าของวันเกิดหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
เอาหนูมาทำเลยเอาสนามไม่ว่า
เขาบอกเอาเขาบอกบอกเหมือนแก
โอ้ย ตะเกียวกับบอกกันมีอย่างคือแม่ห่วง หนูก็ออกมาใส่ชีวิตผู้เดียวขึ้นกันเพราะมีอย่าง เพิ่นมาจีบหนูกับโบเลยมากกันเนาะหนูกับบ่กล้ามากแล้วเนาะแม่นบ่สิ
คู่น้ำกัดย่อง น้องแอน
เพิ่นเล่นน้ำกันเขาเบิ่งคลิปทั้งหยอกลูกเขา
เป็นไง
เรียนที่สองก็
อีนางแอนมาอยู่บ้าน
เขาสิมาเบิ่งคลิปเนาะ
บ่มาก็สิเป็นหยัง
เพิ่นบอกว่าเพิ่นยังมีความสุขพ่อก็มีความสุข
คือหยัง ดินร่นอีหลี เดี๋ยวนี้พาแม่ออกมาอยู่หน้าโรงเรียน เฮือนหลังตั้งหลายล้าน
ที่แรกว่าสิสร้างเงิน สิสร้างข้างในนั่นล่ะแม่ บัดนี้ขอซื้อที่เพิ่น เพิ่นก็บ่ขาย
ที่มันบ่มีถนนเข้า มันแบบพี่น้องปันกันเข้านะแม่ มันก็สิง่ายอยู่ แบบถ้าผู้เฒ่าตายหนีจากแล้วมันสิยาก
ห่วย ฟันหัวกันละบัดนี้จ้า ตัดคอกันเลย
ก็เลยมาซื้อหม่องให้มันติดทาง
บัดนี้เป็นจักผู้